พัดชายหนุ่มวัย 20 ปี เดิมทีเขาเป็นคนในหมู่บ้านชมชื่น แต่เนื่องจากว่าเขานั้นได้มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย จึงได้มาพักอาศัยอยู่ในเมืองเป็นเวลา 4 ปี เหนื่อยจังเลยแฮะ อยากกลับไปที่บ้านนอกแล้ว คิดถึงบ้าน คิดถึงบรรยากาศอุ่นๆ เฮ้ย สิ้นเดือนได้ยัง เสียงพูดของพัดได้บ่นพึมพำเล็กน้อย ในขณะที่เขานั้นกำลังเดินเล่นอยู่ในมหาลัย เนื่องจากว่าตัวของเขาเองนั้นใจจดใจจ่อกับการไปเยี่ยมเยือนบ้านเก่า โดยที่เขานั้นไม่ได้สังเกตเลยว่าได้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาใกล้ เฮ้พัด นายเป็นอะไรไปอ่ะทำไมถึงมายืนเหม่อลอยอยู่ตรงนี้ฮะ เมื่อพัดได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจและก็ได้ตอบกลับไปว่า เปล่าอ่ะ ฉันก็แค่อยากให้ถึงสิ้นเดือนเร็วๆนะฉันอยากจะกลับบ้าน คิดถึงบรรยากาศที่นั่น นี่ก็ไม่ได้ไปมาตั้ง4 ปีแล้ว ไม่รู้ว่าที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง ฮะ นี่นายอยากให้ถึงสิ้นเดือน ทั้งๆที่เพิ่งจะสิ้นเดือนไปเมื่อวาน โถโถไอ้พัดนะไอ้พัด เคยได้ยินไหมว่า ถ้าหากว่าเรายิ่งรอ มันก็ยิ่งนาน จริงด้วย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไร วันๆก็มีแต่ตื่นไปเรียน กินข้าว อาบน้ำ นอน ชีวิตก็วนลูปอยู่แบบเนี้ย นายก็ลองหาแฟนสักคนดิ เผื่อว่านายจะหายเหงา เอาเลยไหมล่ะ ไม่อะฉันอยากอยู่แบบนี้แหละ ดีแล้ว ก็ตามใจนายก็แล้วกันนะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปเรียนคาบต่อไปก่อนก็แล้วกัน เมื่อก่อนพูดจบเขาก็ได้โบกมือลาและก็ได้เดินจากไป วันเวลาผ่านไป วันที่พัดรอคอยมาเนิ่นนานก็ได้มาถึง เย้ วันนี้ในที่สุดก็ได้มาถึง เอาละเราก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัว จากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่บ้านชมชื่นกันดีกว่า ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ พัดพูดด้วยความดีใจ เนื่องจากว่าวันนี้เขานั้นได้ตื่นเช้าเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าตัวของเขาเองจะได้รีบกลับบ้านตามที่ตั้งใจเอาไว้ จากนั้นตัวของพัดเองก็ได้เดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำล้างหน้าล้างตา และในขณะที่พัดกำลังขับรถเข้าสู่หมู่บ้าน นี่มืดแล้วเหรอ เราใช้เวลาขับมานานเท่าไหร่กันละเนี่ย ทำไมที่ถนนเส้นนี้ยิ่งมืดค่ำมากเท่าไหร่ เส้นทางก็แทบจะมองไม่เห็นเลยล่ะ นี่หมายความว่ายังไงกัน ไม่มีเทศบาลหรือหน่วยงานไหนมาทำงานที่นี่เลยเหรอ แย่แล้วละสิ นี่เราก็ไม่ได้มาตั้ง4 ปี เส้นทางไปที่หมู่บ้าน ไอเราก็เริ่มจำไม่ได้แล้วแต่ก็ช่างมันเถอะ ลองไปตามเส้นตัวเองดูก่อนก็ได้นี่นะ พัดได้พูดไปพลางขับรถไปด้วย ไม่นานพัดก็ได้ขับรถมาถึงที่หมู่บ้าน ที่นี่นั้นเงียบสงบ ไม่มีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างยังดูเหมือนเดิม ไม่ต่างจากตอนที่เขาได้เดินทางย้ายออกจากหมู่บ้านนี้ไป4 ปีที่แสนเนิ่นนานของเขา ตัวของพัดเองก็รู้สึกคุ้มค่าเป็นอย่างมาก เพราะเขาชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่า ทั้งร่มรื่นและสงบ หลังจากที่พัดได้เดินทางมาถึงก็ได้เดินมาที่ห้องนั่งเล่นที่นี่เป็นบ้านไม้แต่ทว่าถูกทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยแล้วจึงทำให้ดูสะอาดและเหมือนกับว่ายังมีคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ นี่มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแฮะทั้งคิดถึงทั้งเศร้าทุกอารมณ์กลับมารวมตัวกันจนเราแยกไม่ออกเลยแฮะว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างมันเป็นอารมณ์แบบไหนกันแน่ หรือว่าเป็นเรื่องปกติที่คนเราเวลาห่างออกจากบ้านนานพอกลับมาอีกทีก็ไม่เหลือใครแล้ว พัดพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าๆเนื่องจากว่ากลับมารอบนี้บ้านไม่มีเสียงหัวเราะหรือพูดคุยเหมือนแต่ก่อน พัดจึงเริ่มจัดของและเช็คข้าวของที่อยู่ภายในบ้านเขาเดินสำรวจเช็คดูทุกซอกทุกมุมเขานั้นจึงเริ่มโล่งใจและมั่นใจว่าทุกอย่างยังคงอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ โอเคทุกอย่างอยู่ครบเฮ้ยแค่เช็คของแค่นี้ทำไมมันถึงเหนื่อยเหลือเกินเอายังไงดีต่อไปเราจะไปหาทำอะไรดีวะจริงสิเราก็ไปหาอาบน้ำอาบท่าดีกว่าจะได้มานอนพักสักทีเดินทางมาก็ตั้งไกลแถมยังต้องมาจัดของอีกเหนื่อยเป็นบ้าเลยแฮะ เมื่อพัดพูดจบเขาก็ได้เตรียมผ้าเช็ดตัวและก็ได้เดินเข้าห้องน้ำไป ในคืนนั้นขณะที่พัดกำลังนอนหลับเขาก็ได้ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองเขาใบหน้านั้นดูคุ้นเคยเป็นอย่างมากแต่ทว่าเขานั้นกลับจำไม่ได้ว่าเธอคนนั้นเป็นใครกันแน่ ผู้หญิงคนนั้นคือใครกันนะทำไมถึงดูคุ้นหูคุ้นตาขนาดนั้นล่ะเธอดูราวกับว่าเราเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยแฮะแต่ทำไมเรานึกไม่ออกกันล่ะ พัดนั้นพยายามจ้องมองไปยังหญิงสาวคนหนึ่งเธอคนนั้นใส่ผ้าถุงกับเสื้อสีขาวเป็นชุดธรรมดาที่สาวๆที่นี่นั้นมักจะใส่ชุดแบบนี้กันแต่ทว่าใบหน้าของเธอนั้นกลับเลือนลางมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ไม่นานพระอาทิตย์ก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าไก่ขันร้องประสานเสียงทำให้พัดที่กำลังนอนอยู่ก็ได้สลึมสลือตื่นขึ้นมาจากนั้นเขาก็ได้ลุกขึ้นเดินไปหยิบเอาผ้าเช็ดตัวและเขาก็ได้นึกถึงผู้หญิงที่เขานั้นได้ฝันเห็น เธอเป็นใครกันนะทั้งสวยทั้งสุภาพแต่ทำไมเราถึงมองใบหน้าเธอไม่ได้ล่ะยิ่งพยายามมองเท่าไหร่เธอกลับหันหน้าหนีหรือไม่ก็เป็นภาพเลือนลางแต่ถึงแม้ว่าจะเห็นเพียงแค่เท่านี้เรากลับตกหลุมรักเธอไปซะแล้ว เมื่อพัดพูดจบเขาก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังห้องน้ำในวันนั้นพัดก็ได้ออกมาเดินเล่นเขาเดินเข้าไปทักทายผู้คนที่เขานั้นรู้จักแถมตัวของเขาเองก็ได้ของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยพัดคิดถึงในช่วงเวลาที่เขานั้นยังเป็นเด็กที่ได้วิ่งเล่นตามประสาเด็กๆในสมัยนั้นผู้ใหญ่ก็รักและเอ็นดูที่เขาทำตัวน่ารักมักจะเรียกไปทานข้าวด้วยหรือบ้านไหนที่เวลาทำขนมหวานทีไรก็มักจะเรียกตัวของพัดไปเอาขนมเหล่านั้นหรือไม่พัดก็จะนั่งกินและเล่นกับเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกัน เมื่อพัดนึกถึงเรื่องนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าทุกคนในหมู่บ้านยังคงเป็นเหมือนเดิมและที่สำคัญยังรักเขามากทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวพัดที่นึกถึงอย่างนั้นเขาก็หลั่งน้ำตาออกมาเขาเหลียวมองดูซ้ายดูขวาก่อนที่จะตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังบ้านของตัวเองแต่ในระหว่างทางเขาก็ได้บังเอิญเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูๆแล้วเธอก็มีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงในฝันเธอนั้นทั้งสวยดูดีมีเสน่ห์เขานั้นก็ได้จ้องมองเธออย่างไม่ละสายตา นั่นเธอใช่ต้องเป็นเธอแน่ๆถึงแม้ว่าเราจะเห็นหน้าเธอไม่ชัดก็เถอะอย่างน้อยเราก็จำรูปร่างได้อย่างแม่นยำ ทำไมเรารู้สึกคุ้นเคยเหมือนกับว่าเราเคยเจอกันที่ไหนสักแห่งที่มันไม่ใช่ฝัน ยิ่งพยายามนึกมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งลืมเลือนมากเท่านั้น พัดนั้นพยายามนึกถึงความรู้สึกที่คุ้นเคยนี้แต่เขานั้นก็กลับนึกไม่ออก จนกระทั่งหญิงสาวได้เหลือบมองเห็นเขาเธอจึงได้เดินเข้ามาทักทาย
สวัสดี มีอะไรติดที่ใบหน้าเราหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อย่างนั้นเองเหรอ แล้วทำไมนายถึงจ้องมองเราแบบนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรครับพอดีว่าผมแปลกใจนิดหน่อย
แปลกใจเรื่องอะไรคะ
เปล่าครับ ในขณะที่พัดตอบหญิงสาวเขาก็เริ่มมีใบหน้าที่แดงก่ำจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้แนะนำตัวกันพัดเห็นว่านี่ก็ใกล้มืดค่ำแล้วจึงได้ขอไปส่งหญิงสาวที่บ้านแทน บ้านของเธออยู่ท้ายหมู่บ้านพัดก็จึงอาสาไปส่งเพราะบ้านของเขานั้นอยู่เกือบท้ายหมู่บ้านเช่นเดียวกัน หลายวันผ่านไปพัดและอุสาทั้งสองก็ได้ไปมาหาสู่กันบ่อยจนพัดก็ได้ขอให้นางอุสานั้นมาเป็นเมียของตนเนื่องจากว่าทั้งสองก็ไม่มีญาติผู้ใหญ่จึงได้มาอาศัยอยู่ร่วมกันเหมือนกับคู่สามีภรรยาตามประเพณีทั้งสองนั้นก็มีความสุขเป็นอย่างมากพวกเขานั้นไม่เคยทะเลาะกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งในคืนวันหนึ่งวิรุธลูกชายของกำนันก็ได้บังเอิญมาเจอกับอุสา ว้าวนี่มันสาวสวยมาจากที่ไหนกันน่ะนี่น้องสาวจ๊ะดึกดึกดื่นดื่นมาทำไรที่นี่คนเดียวล่ะจ๊ะไม่กลัวไอ้พวกขี้เหล้าเมายาจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายเหรอ ในขณะที่วิรุธพูดเขาก็ได้ทำหน้าทำตาทะเลนใส่นางอุสาเธอนั้นก็ได้พยายามหลีกหนีแต่วิรุธก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอหนีไปง่ายๆนี่จะหนีพี่ไปไหนจ๊ะให้พี่ไปส่งที่บ้านไหมพี่จะไปส่งถึงเตียงนอนเอ้ยส่งถึงที่เลยจ้า อุสานั้นก็พยายามปฏิเสธแต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปอยู่ดีจนเธอนั้นได้แกล้งพูดว่า
นี่บ้านฉันเองจ้ะ หลังข้างหน้านี่แหละ ไม่จำเป็นต้องไปส่งฉันหรอกนะจ๊ะ
เมื่อเธอพูดจบวิรุธก็ออกอาการเซ็งเลยทีเดียวจากนั้นมันก็ได้เดินจากไป หลังจากที่วิรุธได้เดินจากไปนางอุสาก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวที่ใส่ชุดไทยสีเขียวผมยาวสีดำสนิทใบหน้าที่ดูงดงามเธอนั้นได้หันกลับไปมองวิรุธลูกชายของกำนันเธอยืนจ้องมองอยู่สักพักจากนั้นเธอก็นึกถึงพัดผู้เป็นสามีที่รอคอยเธออยู่ที่บ้านนางอุสาจึงจำใจกลับมาร่างเดิมจากนั้นเธอก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังที่บ้าน เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปในคืนหนึ่งวีรุธก็ได้เห็นนางอุสากำลังยืนอยู่ที่ต้นกล้วยในเขตบ้านของพัดเขาจึงพยายามแอบดู นี่มันบ้านของไอ้พัดนี่นาน้องสาวคนสวยไปทำอะไรที่บ้านของไอ้พัดมันวะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าน้องจะถูกไอ้พัดจับตัวมาเฮ้ออย่างนี้ฉันต้องไปฟ้องพ่อซะแล้วสิ เมื่อวิรุธพูดจบเขาก็ได้รีบวิ่งไปที่บ้านและแจ้งเรื่องนี้ให้กับพ่อของตนได้รับรู้ ไม่นานหลังจากนั้นกำนันและชาวบ้านบางกลุ่มก็ได้เดินทางมาที่บ้านของพัด ไอ้พัดเอ็งอยู่ไหมเอ็งลงมาหาข้าหน่อย เสียงตะโกนของกำนันเรียกพัดที่อยู่บนบ้านจากนั้นเขาก็ได้ตอบกลับมาว่า ครับพ่อกำนันผมกำลังจะลงไปเดี๋ยวนี้ครับ เมื่อพัดพูดจบกำนันและชาวบ้านบางส่วนก็ได้ยืนรอพัดอยู่ที่หน้าบ้าน ไม่นานพัดก็ได้เดินลงมาเมื่อเขาได้เห็นดังนั้นจึงตกใจพอสมควรเนื่องจากว่ามีชาวบ้านหลายคนกำลังยืนจ้องมองมาที่เขาจนกระทั่งกำนันได้เอ่ยขึ้นมาว่า นี่ไอ้พัดเอ็งตอบมาตามความจริงเถอะนะเอ็งไปฉุดลูกสาวใครมาทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องของเอ็งกับแม่หนูนั่น ฉุดใครเหรอครับนี่พ่อกำนันกำลังพูดเรื่องอะไรทำไมผมถึงฟังไม่ค่อยรู้เรื่องพ่อกำนันกำลังหมายถึงใครเหรอครับ ก็แม่หนูที่เอ็งเอามาอยู่ด้วยยังไงล่ะรีบปล่อยเธอออกมาเถอะข้าจะไม่ถือสาเอาความถ้าเอ็งปล่อยเธอออกมาข้าจะไม่เอาเรื่องถือว่าวันนี้และที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน พัดก็พยายามพูดอธิบายแต่ทว่าก็ไม่เป็นผลเพราะกำนันทองเชื่อว่าพัดได้ลักพาตัวผู้หญิงมาอยู่ที่บ้านและได้ทำการกักขังอย่างที่ลูกชายของเขานั้นได้พูดไว้แต่พัดก็ได้บอกไปว่าวันนี้เธอนั้นได้เดินทางไปจำศีลที่วัดและเธอนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน กำนันทองนั้นก็ไม่เชื่อจนกระทั่งเขาให้ชาวบ้านทุกคนที่มาด้วยออกตามหาพวกเขาค้นทุกซอกทุกมุมเพื่อตามหาหญิงสาวคนนั้นแต่ทว่ากลับไม่พบเจอกับใครเลยแม้แต่คนเดียวจากนั้นกำนันก็ได้ยืนจ้องมองและสังเกตที่บ้านของพัดเนื่องจากว่าเขานั้นไม่เชื่อว่าเธอจะหายตัวไป เอ็งเอาเธอไปกักขังไว้ที่ไหนกันแน่ทำไมคนของข้าถึงหาไม่เจอ เขานั้นก็ได้ยืนพูดพึมพำพร้อมกับหันหน้าไปยังที่บ้านของพัดเมื่อไม่พบอะไรกำนันทองและชาวบ้านก็ได้เดินทางแยกย้ายกันกลับ หลายวันผ่านไปพัดก็เริ่มมีร่างกายที่ไม่ค่อยดีก่อนเพื่อนรักของเขานั้นก็ได้เดินทางมาเยี่ยม โอ้โหไอ้พัดนี่นายไปทำอะไรมาทำไมถึงดูโทรมขนาดนี้ล่ะกินข้าวกินปลาบ้างไหมเนี่ย เสียงก่อนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วงเนื่องจากว่าเขานั้นเห็นสภาพของเพื่อนแล้วก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ฉันสบายดีช่วงนี้ทำงานหักโหมไปหน่อยจึงมีสภาพแบบนี้ เออนี่ว่าแต่แกมาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ฉันคิดถึงนายนะเลยแวะมาหา พอดีเลยนี่ก่อนฉันมีเรื่องจะพูดกับนาย นายช่วยพาฉันไปหาป้าสมรหน่อยสิบ้านแกจะอยู่ตรงนู้นน่ะ เมื่อพัดพูดจบก่อนก็ได้พาพัดนั้นเดินไปหาป้าสมร เมื่อมาถึงที่บ้านป้าสมรก็ตกใจเนื่องจากว่าแกไม่เคยเห็นพัดเป็นแบบนี้แกจึงได้เอ่ยถามพัดไปว่าไปทำอะไรมาถึงได้มีสภาพแบบนี้ที่ผ่านมาเขาหายไปไหนไม่ค่อยเห็นแวะมาเยี่ยมหรือมาหาป้าเลยจากนั้นแกก็ได้เล่าถึงเรื่องลูกชายกำนันทองโดนผีตามหลอกหลอนพวกเขานั้นเจอกันทั้งบ้านและมีข่าวลือว่าที่บ้านของพัดได้เลี้ยงผีเอาไว้ และเมื่อเขาได้ยินดังนั้นก็ได้หัวเราะออกมา โธ่ป้าผมสบายดีครับตอนนี้ผมอยู่กับอุสาคนรักของผมครับ เมื่อป้าได้ยินดังนั้นก็ได้ทำหน้างุนงงก่อนที่จะได้เอ่ยถามออกไปว่าเธอเป็นคนที่ไหน เธอเป็นคนที่หมู่บ้านเรานี่แหละครับแต่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน จากนั้นเขาก็ได้เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับป้าฟังก่อนที่ป้าจะตกใจและยิ่งไปกว่านั้นป้าจะพาเขาไปอาบน้ำมนต์ล้างคุณไสยมนต์ดำแต่ถ้าว่าพัดไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาจึงได้ให้กรพากลับบ้าน และเมื่อมาถึงกรก็ได้เอ่ยถามขึ้นมาว่า นี่พัดนายเป็นอะไรไปทำไมนายถึงไม่พอใจป้าล่ะ ในขณะที่กรกำลังถามจู่ๆอุสาก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้พูดว่า
เขาเหลือเวลาไม่มากแล้วล่ะ นายทำใจซะเถอะ
เมื่อกรได้ยินดังนั้นเขาก็ถึงกับงงว่าประโยคนี้มันหมายถึงอะไร ที่อุสาพูดมันคือความจริงฉันเหลือเวลาไม่มากแล้วฉันเขียนพินัยกรรมและของทุกอย่างวางไว้อยู่ในลิ้นชักตรงนั้น ฉันรู้ดีทุกอย่าง จากนั้นเขาก็ได้เริ่มเล่าเรื่องที่อุสาต้องตกใจเนื่องจากว่าเธอทำอาหารของมนุษย์ไม่เป็นจึงทำได้เพียงแค่นำกล้วยและเศษใบผักใบหญ้ามาเสิร์ฟให้พัดได้กินแต่พัดนั้นเขามองเห็นทุกอย่างแต่เขานั้นกลับไม่พูดอะไรเลยสักคำ ในชามใบนี้เต็มไปด้วยใบไม้เศษดินหนอนแมลงเต็มไปหมดแต่พัดก็เลือกที่จะกินเหมือนเดิม เขาเห็นอุสาหายตัวไปในต้นกล้วยหลังบ้านของตนหลายครั้งต่อหลายคราแต่เขาก็เลือกที่จะปกปิดไม่พูดไม่ถามและที่สำคัญเขารู้ว่าเธอคือเด็กสาวคนนั้นคนที่เขาตามหามานานเนื่องจากว่าครั้งแรกที่ได้พบกันอุสาได้อยู่กับต้นกล้วยเล็กๆต้นหนึ่งและพัดนั้นก็ได้ตกหลุมรักเธอมาตั้งแต่ตอนนั้นจึงได้นำเธอมาปลูกที่บ้านและเขารับรู้มาโดยตลอดว่าเธอนั้นคือนางตานีที่ผู้คนร่ำลือกัน เมื่ออุสาได้ยินดังนั้นเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาเธอไม่คิดว่าการที่เธอได้มาอยู่กับพัดนั้นจะต้องทำให้พัดนั้นต้องตายทั้งสองมาดูพัดค่อยๆหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาจากนั้นก่อนก็ได้วิ่งไปหาป้าสมรและแจ้งให้กับผู้ใหญ่ได้ทราบ หลังจากเสร็จงานพัดและอุสาก็ได้มาอาศัยอยู่ที่ต้นกล้วยต้นนั้นต้นที่เขานั้นได้ปลูกเอาไว้ตั้งแต่สมัยยังเด็กหรือพูดอีกอย่างนั้นก็คือต้นกล้วยที่เป็นบ้านของอุสาหรือนางตานีนั่นเอง อุสาจ๊ะต่อไปนี้จะไม่มีใครมาแยกพวกเราออกจากกันได้อีกแล้ว
ขอบคุณนะพัดที่รักษาสัญญาที่เคยให้ไว้